Knock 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 เปิดประตู เปิดออกดู อ๋อยายชมพูตัวนี้ Happy Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to everyone Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to everyone Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to everyone Happy Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to everyone โบเลยเสียใจเลย Happy Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to everyone Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to everyone Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to everyone Happy Happy สงกรานต์ Day Happy สงกรานต์ Day to everyone ปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายปูนิบอีปีอีปีอีปีแซ่บหลายมาซอยไปแน่บู๊หน่อยอืมดอกบัวตองนั้นงามอยู่บนยอดดอย ดอกเอี้ยวสามปอยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไผ่สูง นกยุงมาอยู่กิน เสียงซึงสะลอ โอ้ยโซเสียงพิน คู่กับ แดนดิน สาวเมืองเจียงใหม่โบนัสกัน